วันนี้วันที่13กรกฎาคม2568เป็นวันที่74ที่ข้าเจ้าออนชดาจันทราสถาพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตละมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ,อดจอด่อในอักขระพยัญชนะใบนบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยคุณ หนึ่งวจจะพะรัตนตรัยอรหังสัมมาสัพพุธโตภควาผุดทางภควัตตังอภิวาเทงนิสวากขาโตภคว,วาตาธมูธามังนามัสสามิสุปฏิปนันโนภควโตวสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ สองบทบูชาพระไพารีพินาศอรหังสัมมาสัพพุโธททสุจิรังปรีณิพุโตคุณเอิทาระมโนธานีปารามิหิจาติสติยาวาชิวงังหังขุททางทำม,มังสังคังสรานางคาโตปูเชมิรตัตนตยังทำม,มังจรามิสุทินเนสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราขันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสัสุนันตุสคกขมคขทางสัคเเกเมจรูเปคิริสิค,ครัตะเตจันตาริเขวิม,มาเนทีเประเทจคา,ามีตารุวนาคาเนเคหา ทุมหีเกเตภูมิมาจยันตุเทวาชลธราวิสเมยักขะคันทพนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนีวรวจัจนงสะทวูเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายามพัทันตาธรรมสวรากาโลอายามพัทันตาธรรมสวรากาโลอายามพัทันตา สี่บทสวดปุกพะภาค่ะนามกาการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสนาคมนปาถาพุทธังสรณังขะฉามิทำมังสรณังขะฉามิสังฆังสรณังขะฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังขะฉามิทุติยามปีทำมังสรณังขะฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังขะฉามิตติยามปิพุทธังสรณังขะฉามิตติยามปีทำมังสรณังขะฉามิตติยามปิสังฆังสรณังขะฉามิ หกวัวสวดสัจจริยาคาถานัติเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะสวดทิเมโหตุสัพพทานัติเมสรนังอัญังธรรมูเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะสวดทิเมโหตุสัพพทานัทิเมสรนังอัญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะสวดทิเมโหตุสัพพทา เจบวชสวดติรัตนะปนามัคคถาพุทธังนะมีรัตนาภูตะาสรีราจิตตังทำมังนะมีรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังขังนะมีรัตนาภูตาสุสีราทิฐิเอตังนะมีติรัตนังราตาาตัตตะนตยาวะหังสัมมาสมุสริตตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยนยายุตะคุณโยคาวะสภาวะตังอสุมิตยามหิปติตเทวะยะธาติทันเตเอกังวินาตาิตะเรสมาสัมภเวนะโลกีกะทาจิจัจเรนจัปปตุ ภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทัสถังวินยูหีปันิตาชาเนหีวิชัญญารรปังโลกมหีเกหิจิกระทันจุปะลบะพนิยังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายตยายะนาเมหีเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิด สมุป,ปัสตังมณะสิสุท,สทธะปัสสะถานางังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุญญผูมังทุกขปะปมุจนามุขะสรานาังขตานางปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสัยถังสัมมากกเลสมะระโสธนาสิทิยาจะสาธุหิอัถกุสะเลหุปะเสวนียังปาเน е หิจาปิสรานังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรารนังขตามหารัตติงทิวังขณะเนสุนาม,สมาาัสสนา ปูเชมาจะปิศส,สตางสุปัสสันนจิตตาตัถานุปริจริยาสตารตาจะปุญญะตัถะสุกเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัะจัสถาปิสุวัีิโหตุโยเจทะธรรมวินายามหิปมาณภูโตโลก,กุตลาพิสัม,มยูณียโตสุโุชังตัดโสปนิสยะจะยายะอายามปิโหตุวัตถุปเอปริจิตโตสุป,ปัสสาทารูแปดนามกลาสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสามังวัพุทโสุขาโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะดังวิเนยัง พุทธังวรันตังสีราสาณามามิโลกัสสะนาทันจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธ,ธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุธโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทถุทัเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาางังคังนินยานิโกธรรมธารัสสะทารีสาตาวะโหสันติกรโสุจินโนธรรมังวรันตังสิระสาณา,ามามิ โมหะปะทาลังอุปะสันตทาหังตันเตชะสเตชยัสสิทิโหตุสพันตรายาจาวินาเสมนตุสัทธามะเสนาสุขตาโนโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยางตันตินิโยชโกจะสวัสขาปธรรมาวิธิตังกโรติสังคังวรันตังศิรสานมามิพุทธนุพุทธังสมาศีลทิทิงตันเตชะสเตชยัสสิทิโหตุสพันตรายาจาวินาเสมนตุ ก้าวสวดนะโมกาลาราธัสขาถานะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสินนะโมอุตตรมธรรมัสสะสวัคขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสะปิเวสุทธะสีละทิทิโนนะโมโอมาตายรัตสระรัตนยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสปินะโมกาลปภาเวนะวิขชนตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสวัสธิโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชว 哇。Wow.